สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ ทั้งวัน ทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาลาวพัฒนาถ้าสมมุติว่า คลิปนี้นะคะทุกคนใจลงให้ช้า นะคะพี่น้องใจลงให้ซาเด้อพี่น้องเด้อ แสดงว่า ใจก็ไม่อยากลงเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าอะไร มันหลุดเยอะนะคะทุกคนถ้ามี เอฟ ซี มาคอมเมนต์เยอะก็จะลงให้นะคะจะจะทำไว้เนาะพี่น้อง ถ้าไม่มีใครมาถามหาใจก็จะไม่ลงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือพูดเผื่อไว้ให้ฟังเผื่อมาช้านะคะทุกคนเผื่อ เอฟ ซี อยากได้ใจก็จะลงให้ นะคะถ้าหลุดเยอะใจก็ไม่อยากทำนะคะทุกคนคะ หลุดไป สามสี่ วันเข้ามาวันเดียวหลุดต่ออย่างนี้แอดมินก็ไม่ไหวนะคะทุกคนสำหรับวันที่สิบสี่นะคะมาดู ใจให้เด่นสามและห้าหลุดพี่น้อง มาหกสี่เจ็ดสี่หกเลขเด่นประจำวันมาไหม มาเลขหกเลขหนึ่งหลุด นะคะพี่น้องกะแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อ มักกะค่อยตามบ่มัก ให้ผ่านพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน มาต่อนะคะทุกคนค่ะวันที่สิบเจ็ดแต่ว่าตัวเลขวันนี้ใจก็ ไม่ค่อยชอบนะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันเอ่อเลขเลขที่คำนวณได้นะคะทุกคนขอโทษขออภัยใจได้ห้าและหนึ่ง เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะคู่ตัวเด่นอยู่ที่ห้าหนึ่งหนึ่งห้า คู่ที่ชอบนะคะทุกคนมือนี้ใจมักค่ะเจ็ดเจ็ดห้าถ้าพี่น้องมักตามใจได้พี่น้องว่ามักผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อชอบ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองและเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสองสองกับเจ็ดเจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดสำหรับแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านค่ะ มักก็ค่อยตามพอมักให้เลื่อนผ่านพี่น้องค่ะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลัง ใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ